จำได้ไหมคะ ว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณหมอประกอบ จำได้ไหมคะ ว่ามีคืนวันเกิดอยู่ปีหนึ่งที่ท่านเนี่ยไม่ได้กลับบ้าน คืนนั้นเนี่ย เป็นคืนแรกของเรา ที่ฉันได้อยู่กับท่านสองต่อสอง คืนนั้นเนี่ย เรามีความสุขกันมากเลยล่ะค่ะจนท่านเนี่ยลืมคนที่บ้านไปหมดเลย วันนี้ก็เลยจะเป็นวันที่ฉันเนี่ยจะจำไปตลอดชีวิตเลยค่ะคุณงามพิง <laughs>
เจอกันชาติเดียว อย่าคิดนะว่าจะตามฉันไปชาติหน้าอีก พรวลัย อ้อ บางทีนะฉันไปเกิดใน ชาติใหม่แล้ว <laughs> เธอยังปีนต้นงิ้วไม่เสร็จเลย <laughs>